โอ้ เบาเบาหมอเบา เอา สวัสดีครับผม ยามบ่ายครับ ลุย ลุยบ่อเก่า โอ้ ดูครับ วิ่งรอดไม่รอด ขับรถไถโดยหมอตาล เออ เบาไอ้นายเบา จะพังหมดแล้วรถอ่ะ พอ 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 เดี๋ยวให้มันวิ่งดูก่อน เดี๋ยวค่อยทำอีก พอแล้ว มันไม่อยู่หรอก ทำทีเดียวอ่ะ มันต้องทำไปด้วย วิ่งไปด้วย เลย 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 ทำทีเดียววิ่งมันไม่อยู่หรอก มันต้องวิ่งยุบ ตรงไหนยุบ เสริมตรงนั้นแหละ ไปเรียกมาแล้ว เดี๋ยวยกรถตาลลงขี้ตมนี่เลย ช็อตเด็ด <laughs> เอาไปมอส ถอยดีๆ เฮ้ย อ๋อ ย้ำถนนหน่อย แอร์ไม่เย็นครับ อันนี้ผมเปิดทางให้จารโอ๋ด้วยนี่ เปิดทางให้แกก่อน เดี๋ยวแกไปไม่เป็น แกก็ยืนดูแล้วล่ะ เป็นแล้วล่ะ พอไปได้แล้ว มอสย้ำถนนก่อน เออ นั่นแหละ แจ๋ว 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 หนึ่ง ฮะ <laughs> เอา ขอย้ำถนนก่อน น่วมตรงนั้นน่ะ มันยังไม่อยู่ตัวหรอก มันต้องวิ่งไปด้วย แล้วก็ปูไปด้วย ถึงจะอยู่ อู้ ขี้ตมเยอะมากเลยดู เปิดที่ขุดใหม่มันก็จะยากๆ หน่อยครับ มันก็จะติดขัดหน่อย ไม่คล่องเท่าไหร่ ไป โอ้ โอ้ แรงนะวะ โอ้ แรง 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 สบายเลย ปัดเลย ปัดออกเลย และ เออ และ ฮะ ไม่ เดี๋ยวก็ค่อยลงไปเรื่อยไง นู่นมันต้องสโลปไปที่นู่นแหละ ตอนนี้ลำบากหน่อยครับ ไป ดันช่วยหน่อย คันนี้ขึ้นไม่ไหวหรอก ต้องช่วยนิดนึง กระตุกท้ายนิดหน่อย ไป เห็นไหม โอ้ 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 สำลักควัน <laughs> โอ้ ควันจัดครับ มันต้องขยับไปนู่นนั่นน่ะนะ ไปนู่นหน่อย เออ ปัดไปทางนู่นเลย ปัดไปนู่นเลย นี่ ดูหมอตานี่ เออ มันต้องเบียดไปทางนู้น มันแข็ง และ หน้าหน่อย ฝั่งนู้นมันแข็งปึ๊กเลยล่ะ ฮะ ไหน แคบเหรอ เดี๋ยวจะเอาทางนู้นลง มันจะใหญ่ทางนู้น นู่นเอาลงทางนู้นแหละ เดี๋ยวมันก็ใหญ่แล้ว
เดี๋ยวถ้าเราไปถมสูงเนี่ย มันสไลด์ออกเลย
ดิ
นแห้งมันจะผลักดินเปียกล่างสไลด์ออก ไม่ได้
เดี๋ยวมันต่ำไปเรื่อย เลย โอ้ยจมแล้วโอ้ดันตัวหน่อยเร็ว ถอยหน่อยไปได้อยู่ ไป เอ้ยดันตูดดันตูด
ใส่อีกนะ
ยังจะใส่อีกนานจมเลย จมจอยเดี๋ยวดันตูดก่อน ตรงนี้มันไม่อยู่นี่ ต้องเปิดออก
ต้องเปิดแล้วก็เอานั่นหลบก่อนเดี๋ยวผมกลับมาก่อน
เดี๋ยวไป โอ้ โอ้ เกือบไปตรงนี้น่วมหมดแล้วนี่ เอาออกเลยเอาออกเลย เอาออก จกตรงนี้ออก เฮ้ เอาออก มันไม่อยู่มันน่วม จกออก ขึ้นมาขึ้นมา มานี่ เปิดใส่รถดำเลย ตัวเนี้ย เปิดไปถึงตรงนั้น เดี๋ยวค่อยเอาดินข้างบนมาใส่คืน ขับรถยังไงไอ้ไม่เย็นนะ ขึ้นมาขึ้นมา ตรงนี้ก็น่วมนี่ หน่อยหนึ่ง นี่ครับทำทางใหม่มันก็ยังไม่อยู่ตัวครับ เดี๋ยวก็อยู่ตัวแก้ไป เดินมานี่เดินมานี่ เดินมา มายืนนี่มายืนนี่แล้วก็จก ใส่รถ แกยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ โอเคครับ ไปทำไปเดี๋ยวก็เป็น ผมไปยกของให้เขาก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ เดี๋ยวตรงนั้นมันน่วมให้พี่โอเปิดใส่รถดำไปเลย พอเราเปิดใส่ดำปุ๊บเราก็เอาดินแห้งข้างบนนี้ไปใส่ โอเคครับสวัสดีครับผม